เอาตัวละครหาย
จ้ะเดี๋ยวขึ้นมาดูรถก่อนเนาะมาดูรถให้ถูกใจก่อน เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องราคากัน จ้ะ ได้จ้าแล้วสะดวกขึ้นมาวันไหนอะคะ อืมได้จ้า ส่งรถลงไปที่ใต้เหรอ ได้จ้ะแต่ว่าลูกค้าจะต้องเสียค่าส่งค่ารถสไลด์เองนะ ใช่จ้า
โอเค
อย่าขึ้นมานะ
อย่าไปยุ่ง โอเค โอเค <laughs> วันนี้มาแปลก โอเคเดี๋ยวฉันเอาแก้วไปวางก่อนนะ ชึบ เอ๊ะไปได้เวลาเรียนพละแล้ว รอฉันด้วย รอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วยสิจ๊ะ โรงเรียน ห้องเราคนเยอะเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิโอเคไปเรียนพละกันไป จำไม่ได้เรามีใครอยู่ห้องเดียวกันบ้าง เพื่อนเยอะไป ที่เหลือคงจะเป็นตัวประกอบสินะ น่าใช่แหละ เนาะ เป๊ะ นี้เหนื่อยหน่อย ขอโทษที่เขา เป็นมะเร็งกิงกองสนองกองกิงปองเป็นยิงยิงในชี เย่ออกจากเล่นนักเรียนเตรียมตัว ไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวครูสอนก่อน โอเคค่ะ โอเคค่ะ ชึบ เอ้ยไปนั่งดินั่งให้ข้างบนไม่ได้นั่งข้างล่างเออนั่งล่างสุดไปเลย เออจบ นั่งด้วยนั่งด้วย นั่งด้วยมองใครเห็น นั่งด้วยสิ ออกไปเลย น้องฉันอย่ามาหาเรื่อง อะไรอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย นักเรียนวันนี้มีนักเรียน แลกเปลี่ยนมานะ เขาจะมาอยู่ห้องเรา นักเรียนขยับขยับขยับ มาครับนักเรียนแลกเปลี่ยน โอ้สวัสดีบองชู ผมชื่ออัมเนสนะครับ ชื่ออะไรนะครับ อัมเนสนะครับ อ๋อครับเขามาจากประเทศ อเมริกันนะครับ ต้อนรับเขาด้วยโอเคค่ะนั่งนี้เลย บองชู โอ้ยเด็กฝรั่งฟังไม่รู้เรื่อง ฉันขอนั่งข้างเด็กฝรั่งได้ไหมอ่ะ ได้ นั่งเลยไม่เกะกะ สวัสดีจ้ะน้องสาว อีรังเกียจผู้ชายนั่งข้างล่างเลยไป ทำไมต้องเหยียดเพศด้วยล่ะ <laughs> นั่นสิ อีฉันเกลียดผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยตัวเหม็นจะตายเอานักเรียนนั่งที่ได้ยังเนี่ย ยังค่ะสักครู่นะคะ โอ้โหนักเรียนโรงเรียนนี่แปลกเนาะ เอานั่งนั่งนั่งเบียดกันไปใหญ่ละ ครูสอนวิธีการเตะลูกบอลนะ บ่องชิวมาสอนเพื่อนหน่อยสิ ได้ครับ ปิ้ว ดีมากเดี๋ยวครูจะเป็นโกเองนะพร้อมยังพร้อมครับ 1 2 1 2 3พิว จ้า เก่งมากครูแทบรับไม่ได้แหละเก่ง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  เอาคนอื่นมาต้องให้ครู รับไม่ได้ได้โอเคได้ไหมเข้าใจครับ บอกชุดเริ่มก่อน1 2 3พิวว้าว ว้าวพิว เก่งมากบองชุ อ่ะครับ ตานายสุดหล่อ มันนะครับ ขอเนี่ยปิ้วเป๊ะ กาก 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 กากกาก เอ้า แต่ผมหล่อนะครับ ไอ้อย่าแย้งไปดีกว่าดีจ้า เอาไหมจ๊ะอ๋อขอบคุณ คนต่อไปสวัสดีครับผมมันครูไม่ค่อยชอบแบบนี้เลย อ่ะเตะมา ปิ้ว เต็มหน้าเลยอ่ะเอาไปใหม่ เฮ้ยจมูกแดงเลยลูกคู่แดงแล้วค่ะ ว้ายผู้หญิงทำไม่ได้หรอก ผู้หญิงทำไม่ได้หรอกผู้หญิงทำไม่ได้หรอกฉันก็ไม่ได้อยากจะเหยียดนะแต่ผู้หญิงทำไม่ได้หรอกอ่อนแอจะตายเพี้ย คนเขาก็อย่าเผลอเฉยๆเฮ้อใช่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  ขูด ทันกระพริบตาเลย easy ค่ะ ตานายมาแล้วครับเอาลูกบอลไป ปิ้ว เอาไปไหนเนี่ย อ่ะวันต่อไป มาแล้วค่ะอีตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรครับเนี่ย เขาเป็นเพื่อนเราอย่าตกลงอย่าไปยุ่งอย่าไปเหยียดเขาสิเดี๋ยวตกลงนายเป็นตัวอะไรเหรอ อ๋อเจ้าแมลงเต่าทองน้อยคุยกันเสร็จยังคะ เสร็จแล้ว ปิ้วเฮ้อ ยังอ่อยนะเราเอ้ยยังอ่อนนะเราอะเย้ เป๊ะ มาแล้วค่ะ เธอใส่กระโปรงอยู่ระวังด้วยแล้วกันค่ะ คิดเหมือนฉันไหม ใช่ ทวิว บอลเข้าป่าแล้ว โอ้ ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูมานะ สวัสดีครับผอ.สวัสดี ผมขอยืดทุกวันนะครับ โอเคมาละ เก่งมากผ่าน เข้าไป มันแปลกๆนะครับไม่ไป ปุ๊บทริม โอเค ครูจะเจ็บได้แล้วเชียวอ่ะผ่าน ปิ้วโอเคคนสุดท้าย นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ ไม่ ทำไมครูเพผู้หญิงตลอดเนี่ยไป โอเค แล้วคุณจะบอกผลการทำครั้งนี้นะครับ ป่องชุ ได้10ครับ ส่วนสุดหล่อ ได้5คะแนน5คะแนนนี่คือต่ำสุดนะครับเนี่ยผมอุตส่าห์ให้อภัยนะครับเนี่ย เข้าใจไหมไปฝึกมาใหม่เด้อ โอเคครับ ส่วนนาย เจ้าปากหมาฝรั่ง อ้าวอะไรของครูเขาเนี่ย ก็เห็นบอกหมาฝรั่งบ่อยนี่ นายได้5เหมือนกัน ว้าผมก็เก่งนะครับอ่ะอ๋อลืม เธอได้7โอ้เย่เย่อะไรครับเนี่ย บองชุกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ ส่วน ชื่ออะไรนะอะไรก็ได้ค่ะ ชื่อก้อนเมฆค่ะ อ๋อก้อนเมฆ เธอได้9คะแนนส่วนนายผมหยิกหย้อยมาม่า ครับ ได้ ได้7เหมือนกัน ส่วนเธอ สล็อต คะ ได้ได้ ได้10คะแนน ส่วนแถวบนสุดได้10คะแนนหมดเลย เย้ตบมือให้เพื่อนหน่อย โอ้เธอเก่งมากเลยวู้เธอเก่งมากเลยบองชุ อ๋อยินดีด้วยนะ อ๋อดี โอ้ดีใจจังเลยโอ้ขอบคุณนะเย้ ได้ โอเค จบวิชาไปพักได้ เย่เย่เย่ อยากได้ ฉันต้องไปเรียนคาบอื่นนะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบายฉันไปเรียนคาบอื่นเลยไปแล้วครับไปเร็ว แต่พวกเราสี่คนที่เรียนด้วยกันสินะ ใช่แล้วล่ะไปเถอะ โอเคแล้วด้วย เดี๋ยวมาดู ชุบชุบชุบเอาใหม่เอาใหม่ ชุบชุบชุบสวัสดีครับ ผมมีดอกไม้ให้คุณนะครับ อุ้ยสาวสวยผมก็มีนะครับ ผมก็มีนะครับ นี่ โอ๊ยอะไรกันเนี่ยไปจีบอะไรกันไม่รู้โอเคไหม ไม่อะค่ะ ไม่ ผมมีตังค์นะครับ บ้านผมรวยนะครับ บ้านผมก็รวยครับนี่บ้านผม ถึงผมจะบ้านจนแต่ผมก็มีรักให้คุณนะครับ เฮ้ย น่ารำคาญจัง เฮ้ยเนี่ย โอ้ยเจ็บจังเลย เธอจะรับไปไหมอ่ะไม่รำคาญอ่ะสวัสดีค่ะผอ.สวัสดีจ้ะ สวัสดี ผอ.คะคือหนูพาไปได้นะคะแต่จะไปไหนคะอ๋อได้ค่ะ เอาดี อ๋อสวัสดีค่ะคุณ อันนี้ค่ะ อร่อยมากเลยนะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของฉันนะคะ ไปเรียนเถอะ ชึบชึบเสียงดักจีเรียนตั้งนานบ๊ายบายนะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย ติ้งตองติ้งตองติ้งตองอ้าวลูกมาแล้ว อะไรเหรอจ้ากลับมาแล้วจ้ายินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ยเหนื่อยจังเลยเปลี่ยนชุดก่อนนะคะไปอาบน้ำด้วยจ้า เรากินข้าวโอเคค่ะ เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยเหนื่อยเนาะ เนาะ ช่างเถอะ นอนก่อนนะ นอนด้วย ดีดีดี ห้องนู้นมืดจังเลยเนาะ ฉันว่าห้องเรามืดมากกว่า อ๋อไม่ได้เปิดไฟ อ๋อพอดีเปลืองไฟอะจ้ะ เอาไปแต่งตัวได้แล้วป่ะโอเคค่ะ เราขอยืมชุดมาข้างในได้ไหมคะ ได้จ้าได้จ้าเย้ขอบคุณค่ะเปลี่ยนหมวกก่อน ฮึบ ชึบ ฮึบ นี่ นี่ เอานี่สิอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยเข้ากับลูกเท่าไหร่ ลูกไม่ต้องใส่หมวกละเอาไปเข้าไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวนะสับชุดกันไหมเนี่ยเออใช่เปลี่ยนชุดกัน โอเคชุดเหมือนกันละ โอเคค่ะ อ๋อมาถึงแล้วนี่คือบริษัทนี่คือที่ทำงานของพ่อ เงินค่าทำงานพ่อด้วยนะคะ ใช่ เออ ไม่ได้หรอกจ้ะได้ค่ะ นั่งนั่งนั่ง ชึบ <coughs> นั่ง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  ตรงนู้นเพิ่งเป็นวันทำไมแต่คะที่รัก อ๋อให้เพื่อนผมนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเพื่อนผมมา ฮะเสียงพ่อนี่โอ้มาแล้วเดี๋ยวพ่อหาเพื่อนก่อนนะ อ๋อเลยค่ะ เอาสวัสดีอ๋อฉันต้องเปลี่ยนชุด โอ้สวัสดีไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ย คือฉันไปเที่ยวต่างประเทศมานะ ไปเที่ยวที่ไหนมาเหรอ อ๋อก็แบบ แค่ยุโรปแล้วก็แคนาดาแล้วก็เจแปนจีนเกาหลีUSA แค่นี้เอง เออบ้านฉันนี่เป็นปัญหาเศรษฐีนะคะ ก็แค่จิบจิบอะยังพอมีพอกินอะนะ ครับคุณหนู เฮ้ยนายไปเรียกบริการของฉันมาสิได้ครับ เรียกมาแล้วครับ อ้าวหวัดดีเพื่อนไม่ใช่สวัสดีซิสเตอร์ สวัสดีค่ะ อ๋อไม่ได้เจอกันนานแล้วเนี่ย ไปทานข้าวกันเถอะค่ะ เอาได้เลย คุณนี่รวยนะคะเนี่ย ผมรอตรงนี้นะครับองค์หญิง เอ้ย คุณหนู ค่ะ ออกมานั่งตากลมก็ได้นะคะสงสารขอบคุณครับ ผมจะเฝ้าให้เองครับ ผมกับแฟนไปนั่งตรงนี้ดีกว่าที่รักนั่งเร็วโอเคค่ะ <laughs> นั่ง ทุกคนไม่ต้องห่วงนะฉันเลี้ยงเองบอกเลยว่ามื้อนี้ ฉันเลี้ยงเองค่ะ มาที่ร้านแล้วไม่ทราบจะกินอะไรดีคะ ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ชุบ เอาอะไรก็ได้ที่แพงสุดร้านนะคะ ค่ะ เอาแพงไปทำไมขี้เกียจทำ เอาแค่เนื้อไก่อบก็พอเอาไก่อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ชึบ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ใส่เนื้อหน่อยเนื้อต้องเอาไปทอดก่อน เอามาสองอัน ทอดซะ โอเค ไก่สุกละ ไปหั่นจิกจิกจิก เอ้ากับไก่ทอดดีเหมือนกัน โอเคเอา เสร็จยังเนี่ยโอ้เสร็จละชึบชึบ ปิดกระทะก่อนไป ทำงานหนักจังเอาไว้ตรงพื้นแหละ แต่ร้าน5 ดาว อาหารอร่อยไง ไม่เกี่ยวคุณภาพร้านหรอกมั้ง คงได้5 ดาวอยู่แหละ อ่ะ ตกแต่งด้วยดีกว่า ตกแต่งด้วยผัก สักหน่อยชึบ โอเค อาหารจานแรกโอ๊ยไม่ต้องจานหรอก ทุกคนคะเอาจานไปก่อนนะคะอ๋อได้ค่ะ ร้านอาหารนี้แปลกนะคะเนี่ย ผมก็ว่างั้นแหละ ได้5 ดาวได้ไงเนี่ย ต้องจานมาไม่ที่พื้นด้วย ช่างข้างหน้าฉันว่าอาหารน่าจะอร่อยมั้ง เอ้ยเอาอะไรให้ฉันกินล่ะเนี่ย เรื่องมากจังเลย อ่ะ อันนี้ค่ะถึงมือหน่อยคะ จานก็อยู่ตรงนี้เนี่ยให้ฉันทำอะไร ร้านนี้แย่จังเลยเนี่ย โอ้ซิสมเนี่ยพาทุกคนมารวยเสียตังค์ฟรีไว้เถอะ คุณมารวยนะ อันนี้ค่ะผักด้วย กินพร้อมกันนะคะอย่าเพิ่งกินนะคะกินฉันตบหน้าแน่ โอ้ยเจ้าของร้านนี่ดุจังเลย แล้วก็ไก่ทอดบาร์บีคิวค่ะ ของคุณลูกค้านะคะอันนี้ค่ะ อย่าเพิ่งกินนะคะโอเคค่ะ แล้วก็ ฟักทองอบชีสใช่ฟักทองอบชีส น่าจะอร่อยแหละแล้วก็ใส่ไข่ เป๊ะแล้วก็ใส่ข้าวใส่เนย ใส่นมใส่ช็อกโกแลตใส่ อะไรต่างๆมากมายนะ น่าจะกินได้แหละ โอเคแล้วก็เอาไปอบ อบไม่ได้เอาสวยแล้วเอา ไปย่างก็ได้ปิ้ว โอเคย่างแล้วอันนี้ค่ะคุณลูกค้าครับเนี่ย กินกินเถอะค่ะอย่าเรื่องมาก ก็ของอีก สองคนนั้นก็เอา เด็กผู้หญิงสองคนนั้นหน้าตาดีนะเนี่ย น่าให้ของดีๆกับเขา ที่เหลือก็หน้าตาแย่มาก ใส่ชีสแล้วก็โอ๊ยชีสไม่พออ่ะ ใส่นี่ไปก่อนแล้วกัน ชีสเหมือนกันแหละโอเค มาค่ะนี่ค่ะ อู้ชีส good คือเด็กสองคนนั้นก็เอาไปทอดก่อน ดีนะเผื่อไอ้ทอดทิ้งไว้เนี่ย โอเคแล้วก็หยิบมาโอเคกระทะ แล้วก็ ผัก แล้วก็ไข่ เอาเนยไม่เกี่ยวกิน ไข่ มาโปะกับอันนี้มันจะไม่ดีอ่ะ ก็ทอดอีก2ชิ้นกระทะแหลกง่ายดี เอาจานมาค่ะเด็กๆอันนี้ค่ะ อันนี้ ดีมาก กระทะโอเควาง วาง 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 ให้วาง วาง วางสิ ของนี่หยิบยากจริง อ๋อนี่ค่ะอ่ะกิน โอ้อีฉันไม่เคยทานอาหารอันนี้เลย งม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  อ่ะฉันป้อนอ่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ลูกค้าที่นี่น่ารำคาญจริง เอากิน กินกินเข้าไปกินกิน ตกพื้นหมดแล้วค่ะ ใช่ไหม หาเรื่องเหรอ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่กินไม่ต้องกิน คุณคะแน่ใจเหรอคะว่าที่นี่มัน5 ดาว อ่ะกินเสร็จก็วางจานไป ก็จบคลิปไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเหนื่อยแล้วบ๊ายบายค่ะ